สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 21 เดือนเมษายน 2568 ครับ วันนี้ก็ฟุตบอล Monday Night นะครับ ก็อยู่กับทีเด็ดบอลสเต็ป by มิสเตอร์ดึงสติเช่นเคย ฟุตบอลที่ลงเตะที่น่าสนใจนะครับ ที่เราคัดมาเนี่ยก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็กันโซซีลาอิตาลี ตามด้วยลาลิก้าสเปน ตบท้ายด้วยแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ อยากดูคู่ไหนสามารถกดรีได้เลยนะครับ นาทีหรือวินาทีมีบอกอยู่ใต้คลิป พี่เป็นกำลังใจให้ผม ผมเป็นกำลังใจให้พี่เหมือนเดิมครับ แนวทางของเราเนี่ยก็จัดมาให้ 6 คู่เน้นๆนะครับในส่วนของวันนี้ คู่แรกสเปอร์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่ที่ 2 กายาลี่พบกับฟิออเรนติน่าคู่ที่ 3 เจนัวพบกับลาซิโอ คู่ที่ 4 ปาม่าพบกับยูเวนตุสส่วนคู่ที่ 5 คิโรนาพบกับเรอัลเบติสและคู่ที่ 6 ลูตันทาวน์พบกับบริสตอลซิตี้ครับก่อนอื่นเลยนะครับทางเราต้องขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งทางเราเนี่ยได้มีกิจกรรมพิเศษประจำวันกับการทายผลสกอร์บอลนะครับเรียกว่าจัดกันทุกวันสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับสำหรับคืนนี้ก็จะเป็นคู่ของสเปอร์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สามารถเข้าไปทายกันได้เลย แล้วเรายังมาแลกเปลี่ยนความรู้หรือแท็กติกทีมฟุตบอลกันได้ด้วยในกลุ่มนะครับแอดมินน่ารักเซียนบอลแล้วก็เฮฮารับรองในกลุ่มแนวทางมีของดีๆเพียบแถมถ้าทายถูกเนี่ยรับทันทีเครดิตฟรี 200 นะครับและหากท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP ทักมาหลังไมค์ทางไลน์ได้เลยนะครับกดที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์มาว่า @tc168 หากท่านไหนกำลังหาเว็บไซต์กีฬาดีๆ มั่นคงไว้ใจได้ มาให้เราดูแลได้นะครับยังไงทักมาได้เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลาตี 2นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และปัจจุบันตารางคะแนนตอนนี้นะครับสำหรับสเปอร์แข่ง 32 ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ไป 17 ครั้ง ตูได้เสียได้ 60 เสีย 49 มีอยู่ 37 คะแนน ตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 15 ของตาราง และทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแข่ง 32 ชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ไป 9 ประตูได้เสียได้ 51 เสีย 38 มีอยู่ 57 คะแนน ตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางครับสำหรับฟอเรสต์นะครับตอนนี้ต้องเร่งทำคะแนนเพื่อที่จะลุ้นพื้นที่ยุโรปไปให้ได้ และหลังจากที่แอสตันวิลล่าได้ชนะนิวคาสเซิลไปเมื่อวานก็ได้ไล่จี้มาติดๆแล้วนะครับส่วนฟอร์ม 5 เกม 5 นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครั้ง เกมนัดล่าสุดของเขาถือว่าทำได้ดีนะครับได้บุกไปชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ 1-0 ในศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย และทำให้เข้ารอบรองชนะเลิศไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยผลสกอร์รวม 2-1 ครับและส่วนทางด้าน 5 เกม 5 นัดหลังสุดของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะไป 3 แพ้ไป 2 ครั้ง เกมนัดล่าสุดได้เปิดบ้านแพ้เอเวอร์ตันไปนะครับ 1-0 ในเกมลีกทำให้เสียคะแนนไปแบบไม่น่าใช่นะครับ2เกมในลีกหลังสุดไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยทำให้ตอนเนี้ยอันดับที่จะลุ้น top 4 เริ่มจะสั่นคลอน ส่วนทางด้าน Head to Head 5 นัดหลังสุดของ 2 คู่นี้นะครับสเปอร์ชนะไปทั้งหมด 3 ครั้งฟอเรสต์ชนะไป 2 ครั้ง และเกมนัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันสเปอร์ได้บุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มานะครับ1-0 ในเกมลีกช่วงปลายปีที่แล้วครับมาดูทางด้าน line up นะครับของฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์คาดว่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับในเกมวันนี้ ผู้รักษาประตูที่ใช้ก็จะเป็นวิคาริโอครับและทางด้านของตัวรับเนี่ยก็จะมีเดเจสเปนตามด้วยดาเวียสแล้วก็อูโดกี้ตามด้วยโรเมโลแล้วก็เปโดปอโลครับส่วนทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะประกอบไปด้วยโอเซซา ตามด้วยเจมส์แมดดิสันแล้วก็บิสซูมาครับผมและตัวรุกเนี่ยก็จะใช้3ประสานอย่างแมตตี้เทลตามด้วยจอห์นสันแล้วก็โซเลนเก้ครับและทางด้านของฟอเรสนะครับคาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโดยที่จะใช้ผู้รักษาประตูเป็นแมสเซลนะครับผมและตัวรับเนี่ยก็จะมีโมเรโนตามด้วยมูรินโลแล้วก็นิโคล่ามิเลนโควิกตามด้วยเนโควิลเลียมครับและทางด้านมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะมีเอลเลียตเอนเดอร์สันตามด้วยไลอันเยสแล้วก็มอร์แกนกิฟไว้นะครับและทางด้านของตัวรุก3ประสานนะครับคาดว่าจะมีฮุสสันโอดอยตามด้วยแอนโทนีอีลังกาแล้วก็คิดวูดครับสำหรับทีมเยือนฟอเรสฟอร์มเนี่ยอาจจะดู drop ลงไปแพ้ 2 นัดติดต่อกันในเกมลีกที่ผ่านมาแต่ด้วยศักยภาพของทีมเนี่ยรวมไปถึงแท็กติกของกุนซือเขาบวกกับสถานการณ์ที่จะลุ้น top four เพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าก็ยังคงที่จะทำให้ทิ้งไม่ได้นะครับและต้องรีบเก็บ 3 คะแนนเนี่ยให้ได้โดยเร็วส่วนทางด้านของเจ้าบ้านสเปอร์ที่เพิ่งจะเข้ารอบยูฟ่ายูโรปาลีกมาก็น่าจะทำให้หันไปลุ้นโฟกัสทางนั้นอย่างเต็มระบบนะครับก็เพื่อโควต้าที่จะได้แชมป์เช่นเดียวกันเพราะว่าอันดับในลีกก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วก็อยู่ในโซนปลอดภัยแล้วด้วยก็คงที่จะเล่นประคองทรงไปเรื่อยๆสำหรับในพรีเมียร์ลีกฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับที่จะได้เห็นการ rotation นัดนี้ของสเปอร์ครับสเปอร์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยครับเรามาลุยกันต่อคู่ที่ 2 ของวันนี้นะครับกายาลี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างฟิออเรนติน่าและคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลา 2 ทุ่มนะครับในศึกกันโซซีเรียอาอิตาลีปัจจุบันตารางคะแนนตอนนี้นะครับสำหรับกายาลี่เนี่ยแข่ง 32 ชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ไป 16 ประตูได้เสียได้ 32 เสีย 47 มีอยู่ 30 คะแนนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 15 ของตารางครับและส่วนทางด้านของทีมเยือนฟิออเรนติน่านะครับแข่ง 32 ชนะ 15 เสมอ 8 แพ้ไป 9 ประตูได้เสียได้ 49 เสีย 32 มีอยู่ 53 คะแนนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางครับผมส่วนฟอร์มทางด้าน 5 เกม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านกายาลี่นะครับชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ครั้งเกมนัดล่าสุดเนี่ยได้บุกไปแพ้อินเตอร์มิลานมาจ่าฝูงนะครับ3-1 ในเกมลีกที่ผ่านมาส่วนทางด้าน 5 เกม 5 นัดหลังสุดของฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่าชนะไป 2 เสมอไป 3 ครั้งและเกมนัดล่าสุดของเขาเนี่ยได้เปิดบ้านเสมอกับ NK เซลเย่ไปนะครับ2-2 ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็รอบ 8 ทีมสุดท้ายเหมือนกันนะครับและได้เข้ารอบรองชนะเลิศไปเรียบร้อยแล้วด้วยผลสกอร์รวม4-3 ครับสำหรับฟิออเรนติน่าทางด้าน Head to Head 5 นัดหลังสุดของ 2 คู่นี้นะครับฟิออเรนติน่าชนะไปทั้งหมด 4 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้งครับเท่ากับว่า 5 นัดหลังสุดที่ได้เจอกันกายาลี่ยังไม่สามารถชนะฟิออเรนติน่าได้เลยนะครับผมนัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันกายาลี่ได้บุกไปแพ้ฟิออเรนติน่ามา1-0 ในเกมลีกช่วงปลายปีที่แล้วนะครับมาดูทางด้าน line up นะครับของฝั่งเจ้าบ้านกายาลี่คาดว่าจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับโดยที่จะใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเอเลียคาปิเล่ครับและในส่วนทางด้านของตัวรับนะครับก็จะมีเซบาสเตียนลูเปอร์โตตามด้วยเยอรี่มีน่าแล้วก็แซปป้าครับและในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะมีอูเกลโลตามด้วยมาคุมบูแล้วก็มิเชลอาโดโปตามด้วยนาเดียซอเต้ครับทางด้านของตัวรุกนะครับก็จะใช้3ประสานอย่างนิโคลัสวิโอลาตามด้วยลูวัมโบแล้วก็ลูเบอร์โตพิโคลีครับผมส่วนทางด้านของทีมเยือนฟิออเรนติน่านะครับคาดว่าจะมาในแผน 3-5-2 นะครับในเกมวันนี้ โดยที่จะใช้ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดกาอานะครับและตัวรับเนี่ยก็จะมีลูก้าลานิเอลี่ตามด้วยพาโบมาลีแล้วก็พรกาสิทโคมุสโซครับทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะประกอบไปด้วยโรบินโกเซนตามด้วยโรเลนโดแมนดากอล่าแล้วก็ดานิโลคาตาดีแล้วก็นิโคโลฟาจิโอลีตามด้วยดอสซานโตสโดโดครับและตัวรุกที่ใช้หน้าเป้านะครับ2ตัวอย่างมอยคีนแล้วก็กุดมันสั้นนะครับผมสำหรับไกอารี่นะครับผลงานที่ได้ดูในบ้านเนี่ยยังขาดความสม่ำเสมอนะครับ5เกมหลังสุดชนะไปได้แค่2นัดส่วนทางด้านของทีมเยือนฟิออเรนติน่านะครับผลงานนอกบ้านช่วงหลังเนี่ยก็หนักเหมือนกันไม่ชนะมา4นัดติดต่อกันแล้วแต่ก็มองว่านะครับสถานการณ์ของฟิออเนี่ยกำลังดีมากๆที่เพิ่งจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกไปด้วยอย่างที่บอกไปตอนข้างต้นนะครับตอนนี้โมเมนตัมน่าจะมาทางฟิออเรนติน่ามากกว่าครับกายาลี่พบกับฟิออเรนติน่าคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนต่อปอปอที่ฟิออเรนติน่าผมว่าไปได้ครับเราไปกันต่อคู่ที่3ของวันนี้นะครับเจนัวจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างลาซิโอและคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับในศึกกันโซซีเรียอาอิตาลีและตารางคะแนนปัจจุบันตอนนี้สำหรับเจนัวนะครับแข่ง32ชนะ9เสมอ12แพ้ไป11ประตูได้เสียได้29เสีย38มีอยู่39คะแนนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่12ของตารางครับและทางด้านของลาซิโอนะครับแข่ง32ชนะ16เสมอ8แพ้ไป8ครั้งประตูได้เสียได้53เสีย43ครับมีอยู่56คะแนนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่7ของตารางส่วนทางด้าน5เกม5นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านเจนัวชนะไป2เสมอ2แพ้ไป1ครั้งเกมนัดล่าสุดได้บุกไปเสมอกับเวโรนามานะครับ0-0ในเกมลีกที่ผ่านมาและทางด้านของลาซิโอเนี่ย5เกม5นัดหลังสุดของเขาชนะไป2เสมอ2แพ้ไป1ครั้งเกมนัดล่าสุดได้เปิดบ้านชนะโบโดกิมไปได้นะครับ3-1ในศึกยูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้ายผลสกอร์รวมเนี่ย3-3นะครับทำให้ต้องยิงจุดโทษแล้วก็แพ้โบโดกิมไปนะครับตกรอบไปแล้วในรายการนี้สำหรับลาซิโอและทางด้าน Head to Head 5 นัดหลังสุดของ2คู่นี้นะครับเจนัวชนะไป2ลาซิโอชนะไป3ครั้งนัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันเจนัวได้บุกไปแพ้ลาซิโอมานะครับช่วงปีที่แล้วนะครับผมในเกมลีกแพ้มา3-0นะครับมาดูทางด้าน line up นะครับของฝั่งเจ้าบ้านเจนัวเนี่ยคาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับในเกมวันนี้โดยที่จะใช้ผู้รักษาประตูเป็นนิโคล่าเลียรี่ครับและตัวรับนะครับก็จะมีแอรอนมาตินตามด้วยโจฮันวัตเกสแล้วก็โคนี่เดวินเทอร์ตามด้วยซาบิลี่นอร์ตันคัฟฟี่ครับและในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะประกอบไปด้วยมาซินี่ตามด้วยมอร์เทนเฟนลับแล้วก็ฟาบิโอมิเลติครับผมและในทางตัวรุกสามประสานอย่างวิตินยาแล้วก็อเลสซานโดโซนารีตามด้วยแอนเดียปินามอนตี้ครับและทางด้านของทีมเยือนลาซิโอคาดว่าวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับโดยที่จะใช้ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นคิตตันมานดาสนะครับผมและตัวรับเนี่ยก็จะมีเปเลกินี่ตามด้วยโลแมกโนลี่ตามด้วยมาริโอกีล่าแล้วก็อดัมมาลูสิกครับและในส่วนทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโลเวลล่าตามด้วยเกนดูซี่แล้วก็บูลาเย่เดียครับผมและทางด้านของตัวรุกเนี่ยก็จะใช้3ประสานอย่างแมทเทียแซคคานี่ตามด้วยติจานี่นอตลินแล้วก็คาเทลลานอสนะครับเจ นัวนะครับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยแทบไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วเพราะอยู่กลางตารางแต่ผลงานในบ้านเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าแข่งโป๊กเพราะว่าไม่แพ้มา6นัดติดต่อกันแล้วแบ่งเป็นชนะ5แล้วก็เสมอไป1สำหรับฟอร์มเกมในบ้านเจนัวถ้าใครได้ดูต้องบอกว่าโหดจัดๆครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนลาซิโอนะครับผลงานช่วงหลังถือว่า drop ๆลงไปก็ยังขาดความสม่ำเสมอนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเกมกลางสัปดาห์เข้ามาด้วยเลยทำให้ผลงานช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีครับสะดุดบ่อยมากเจนัวพบกับลาซิโอคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านลองที่ปปเจนัวครับยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยครับเราไปกันต่อคู่ต่อไปนะครับผมปาม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับและคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลา 1:45 นาฬิกาในศึกกันโซเซเรียอาอิตาลีนะครับปัจจุบันตารางคะแนนตอนนี้ปาม่าแข่ง32ชนะ5เสมอ13แพ้ไป14ประตูได้เสียได้37เสีย51มีอยู่28คะแนนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่16ของตารางนะครับและทางฝั่งของทีมเยือนยูเวนตุสแข่ง32ชนะ15เสมอ14แพ้ไป3ครั้งประตูได้เสียได้49เสีย30มีอยู่59คะแนนและตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่4ของตารางครับยังคงต้องลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องไปเล่นให้ได้เหมือนอย่างเคยนะครับสำหรับยูเว่และทางด้าน5เกม5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านปาม่าเสมอไปทั้งหมด5ครั้งและส่วนเกมนัดล่าสุดของเขาได้บุกไปเสมอกับฟิออเรนติน่ามานะครับ0-0ในเกมลีกที่ผ่านมาส่วนทางด้านของทีมเยือน5เกม5นัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะไป2เสมอ1แพ้ไป2ครั้งและเกมนัดล่าสุดของเขาได้เปิดบ้านชนะเลเช่ไปได้2-1ในเกมลีกที่ผ่านมานะครับและส่วนทางด้าน Head to Head ของ2คู่นี้5นัดหลังสุดที่เจอกันยูเวนตุสชนะไป4ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งนะครับเท่ากับว่า5นัดหลังสุดเนี่ยปาม่ายังไม่สามารถชนะยูเว่ได้เลยนะครับผมมาดูทางด้านเจ้าบ้านปาม่านะครับ line up ของวันนี้ที่คาดว่าจะใช้เนี่ยจะมาในแผน 3-5-2 นะครับผมโดยที่จะใช้ผู้รักษาประตูเป็นซูซูกินะครับและทางด้านของตัวรับนะครับก็จะมีลาตาโรวาเลนติตามด้วยจิโอวานนี่เลโอนี่แล้วก็โวกีอัคโคนะครับและทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะมีวาเลรี่ตามด้วยไซมอนโซมแล้วก็แมนเดล่าเคดิต้าตามด้วยเอเดียนเบอร์นาเบ้แล้วก็เดลปาโต้ครับส่วนตัวรุกนะครับก็จะใช้3ประสานอย่างโยอันบอนนี่ตามด้วยมาเคโอเปเลกิโนนะครับผมส่วนทางด้านของทีมเยือนนะครับยูเวนตุสเนี่ยจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับผมที่คาดไว้โดยผู้รักษาประตูนะครับจะนำโดยเกโกริโอครับและตัวรับเนี่ยก็จะมีลอยเคลลี่ตามด้วยเวียก้าแล้วก็ปีแอร์คารูลูครับผมและในส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับได้แก่อันเดียกัมเบียโซแล้วก็เคเฟนตูรามแล้วก็ตามด้วยโลคาเตลลี่แล้วก็แม็กเคนนี่ครับผมทางด้านตัวรุกนะครับก็จะเป็น3ประสานอย่างนิโคลัสกอนซาเลสตามด้วยทิโมธีเวอาร์แล้วก็วาลาโฮวิกครับสำหรับปาม่าเองตอนนี้ผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่อยู่พอสมควรนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเสมอไปทั้ง5นัดแต่ก็ไม่ได้แพ้นะครับและตอนนี้ยังคงต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหนีตกชั้นอย่างหนักในขณะทางฝั่งของทีมยูเวนตุสเองเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชใหม่มานะครับ3เกมแรกก็ยังไม่แพ้ใครชนะไป2เสมอ1แต่ชัยชนะทั้ง2นัดนั้นนะครับก็มาจากที่เล่นในบ้าน มาเยือนนัดนี้ต้องบอกว่าหนักอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเจ้าบ้านปาม่าสู้หลังชนฝาอย่างแน่นอนครับนัดนี้ปาม่าพบกับยูเวนตุสนะครับคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านลองที่ปาม่าครึ่งลูกยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอชนะให้ด้วยครับเรามาลุยกันต่อคู่ที่ 5 ของวันนี้นะครับคิโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเรอัลเบติสและคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลาตี 2นะครับในศึกลาลิก้าสเปนและส่วนตารางคะแนนปัจจุบันนะครับคิโรนาตอนนี้แข่ง 31 ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ไป 15 ประตูได้เสียได้ 38 เสีย 48 ครับมีอยู่ 34 คะแนนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางและส่วนทางด้านของเรอัลเบติสนะครับตอนนี้แข่งไปแล้ว 31 ชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ไป 9 ประตูได้เสียได้ 42 เสีย 39 มีอยู่ 48 คะแนนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางครับทางด้าน 5 เกม 5 นัดหลังสุดของคิโรนาเจ้าบ้านนะครับชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ครั้งเกมนัดล่าสุดเนี่ยเขาได้บุกไปแพ้โอซาซูน่ามา 2-1 ในเกมลีกที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านของเรอัลเบติส 5 เกม 5 นัดหลังสุดของเขาชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครั้งส่วนทางด้านเกมนัดล่าสุดของเขาเนี่ยได้บุกไปเสมอกับจากิโลเนียมา 1-1 ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่สำหรับเรอัลเบติสเองเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าสกอร์รวมเนี่ยเขาชนะไปได้ 3-1 นะครับเพราะว่าเลกแรกเขาได้เปิดบ้านชนะไป 2-0 นะครับผมและ Head to Head 5 นัดหลังสุดของ 2 คู่นี้นะครับคิโรนาชนะไป 1 เรอัลเบติสชนะไป 2 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันคิโรนาได้บุกไปเสมอกันเรอัลเบติสมา 1-1 ในเกมลีกที่ผ่านมาล่าสุดนะครับที่เขาได้เจอกันนะครับเรามาดูทางด้าน line up นะครับของฝั่งเจ้าบ้านวันนี้คาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับผมโดยที่จะใช้ผู้รักษาประตูเป็นกัสซานิก้านะครับและทางด้านของตัวรับเนี่ยก็จะมีมิเกลกูเตียเลสตามด้วยเดลี่บินแล้วก็เคอร์เลสซี่ตามด้วยอานัวมาติเนสนะครับและในส่วนของทางด้านมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับเนี่ยได้แก่อีวานมาตินตามด้วยอาร์เธอร์เมโลแล้วก็เฮเรล่าครับผมและทางด้านของตัวรุกนะครับก็จะใช้ดันจูมาตามด้วยวิกเตอร์ซีการคอฟแล้วก็อาเบลหลุยครับและในส่วนของทีมเยือนเรอัลเบติสนะครับคาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับผมโดยผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นเอเดียนและตัวรับเนี่ยก็จะมีแปโลตามด้วยนาธานแล้วก็มาร์คบาต้าตามด้วยหลุยบาวครับและทางด้านมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะมีปาโบฟอร์นาวตามด้วยจอห์นนี่คาโดโซแล้วก็อิตโก้นะครับผมและในส่วนของตัวรุกนะครับก็จะมี 3 ประสานอย่างโรดิเกสตามด้วยแอนโทนีแล้วก็คูโซเฮอร์นันเดสนะครับผมสำหรับคิโรนาพบกับเรอัลเบติสนะครับคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านคิโรนายังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยครับเรามาลุยกันต่อคู่ที่ 6 ของวันนี้นะครับคู่สุดท้ายในวันนี้แล้วลูตันทาวจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ครับและคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสำหรับลูตันทาวตอนนี้ปัจจุบันแข่งไปแล้ว 43 ชนะ 11 เสมอ 10 แพ้ไป 22 ประตูได้เสียได้ 38 เสีย 63 ครับมีอยู่ 43 คะแนนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 22 ของตารางก็ยังคงต้องเร่งเก็บคะแนนเพื่อที่จะหนีตกชั้นให้ไปอยู่ในด้านโซนปลอดภัยให้ได้นะครับสำหรับลูตันทาวและส่วนทีมเยือนบริสตอลซิตี้ตอนนี้แข่งไปแล้ว 43 ชนะ 17 เสมอ 16 แพ้ไป 10 ประตูได้เสียนะครับได้ 56 เสีย 46 ครับ มีอยู่ 67 คะแนน ตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางนะครับ และทางด้านฟอร์ม 5 เกม 5 นัดหลังสุดของลูตันทาวน์เนี่ยชนะไปทั้งหมด 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครั้ง เกมนัดล่าสุดนะครับถือว่าฟอร์มดีบุกไปชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ได้1-0 ในเกมลีกนะครับผมที่ผ่านมา ส่วนทางด้านของทีมเยือนบริสตอลซิตี้เนี่ย 5 เกม 5 นัดหลังสุดทุกรายการของเขาชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครั้ง เกมนัดล่าสุดได้เปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไปนะครับ2-1 ในเกมลีก และทางด้าน Head to Head 5 นัดหลังสุดของ 2 คู่นี้นะครับลูตันทาวน์ชนะไป 2บริสตอลซิตี้ชนะไป 2 ครั้ง เสมอกันไป 1 ครั้งนะครับ นัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันเนี่ยลูตันทาวน์ได้บุกไปแพ้บริสตอลซิตี้มา1-0 ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับในเกมลีก และทางด้าน line up นะครับเจ้าบ้านลูตันทาวน์เนี่ยคาดว่าจะมาในแผน 3-5-2 นะครับในเกมวันนี้ โดยผู้รักษาประตูที่ใช้เนี่ยจะเป็นคามินสกี้ครับ และตัวรับเนี่ยก็จะมีอามารีเบลตามด้วยแม็กกินเนสตามด้วยคิดมากอตโซครับผม และในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะมีอาลีตามด้วยจอร์แดนคลาร์กแล้วก็อาร์ตการ์ดแล้วก็คาวเนสมิธตามด้วยจอร์ดโบเลอร์ครับและทางด้านของตัวรุกนะครับก็จะมีลามินดาโบตามด้วยคาวตันมอริสครับและส่วนทางด้านของทีมเยือนบริสตอลซิตี้นะครับคาดว่าจะมาในแผน 3-5-2 นะครับในเกมวันนี้ โดยผู้รักษาประตูที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแม็กโอเลียรี่ครับและในส่วนทางด้านของตัวรับเนี่ยก็จะมีคาเมลอนปิงตามด้วยล็อบดิกกี้แล้วก็แซกไวเนอร์ครับผมและทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกและตัวรับนะครับก็จะได้แก่แม็กโคลี่ตามด้วยเจสันไนท์แล้วก็โจวิลเลียมตามด้วยจอร์จแทนเนอร์ครับและทางด้านของตัวรุกนะครับก็จะมี3ประสานอย่างแม็กเบิร์ดตามด้วยจอร์จเออร์ตี้แล้วก็นากีเวลครับลูตันทาวน์พบกับบริสตอลซิตี้คู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนที่บริสตอลซิตี้ครับยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วย ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลวันจันทร์ที่ 21 เดือนเมษายน 2568 ครับฟุตบอลมันเดย์ไนท์ทั้งหมด 6 คู่สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะมาสรุปแนวทางให้ทุกท่านได้ตัดสินใจกันอีกที คู่แรกสเปอร์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอที่ฟอเรสต์ครับคู่ที่ 2 กายาลี่พบกับฟิออเรนติน่าต่อปปที่ฟิออเรนติน่าครับคู่ที่ 3 เจนัวพบกับลาซิโอลองปปที่เจนัวครับคู่ที่ 4 ปาม่าพบกับยูเวนตุสลองที่ปาม่าครึ่งลูกครับส่วนคู่ที่ 5 คิโรนาพบกับเรอัลเบติสเสมอที่คิโรนาครับและคู่ที่ 6 ลูตันทาวน์พบกับบริสตอลซิตี้เสมอที่บริสตอลซิตี้ครับเล่นให้มีสติอย่างมีสไตล์ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองจนเกินไปนะครับถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆแอดบ้านเขียว @tc168 ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดบอลสเต็ป by มิสเตอร์ดึงสติกันด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับบทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในการทำคลิปเท่านั้นชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวนผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไรยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้และการตัดสินใจออกมาแบบ happy มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ